สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่ง นักบริหารงานท้องถิ่น หรือว่าตำแหน่งที่เราคุ้นชินกันก็คือตำแหน่งรองปลัดตำแหน่งปลัดนะครับ ซึ่งในรายนี้ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาดูหลักสูตร ในการสรรหา ในสายงานผู้บริหาร ในส่วนของ ตำแหน่งรองปลัดปลัด หรือว่านักบริหารงานท้องถิ่น ในส่วนของจังหวัดพิจิตรนะครับ ในจังหวัดพิจิตรนะครับที่มีประกาศ รับสมัคร ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เริ่มต้นจากของอบต. ในส่วนของอบต.เนี่ย มีอัตราว่างตำแหน่งว่างที่เป็นตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น ในสังกัดของอบต.อยู่ 7 อัตราที่จะบรรจุแต่งตั้งในครั้งแรก มีตำแหน่งปลัดในระดับกลางในส่วนของสังกัดของอบต.เนี่ยอยู่ที่ 8 อัตรา แล้วก็มีตำแหน่ง ปลัดกลางทับต้นอยู่ 19 อัตรา แต่ในหมายเหตุตรงนี้ท่านดูให้ชัดเจนนะครับว่า ในหมายเหตุเนี่ยเขาบอกเอาไว้ครับ สำหรับกรณีที่มีการ เรียก สำหรับกรณีที่มีการเรียกไป รายงานตัวในตำแหน่งปลัดอบต.ในระดับต้นในระดับกลางครับต้นเนี่ย จะแต่งตั้งจากบัญชีผู้ผ่านการสรรหาในตำแหน่งปลัดอบต.ในระดับกลางก่อน เมื่อระดับกลางหมดบัญชีแล้ว และยังไม่มีตำแหน่งกลางทับต้น และยังมี เมื่อคือในครั้งแรกเนี่ยเขาจะเรียกผู้ที่ผ่านการสรรหาในระดับกลางก่อน เมื่อระดับกลางหมดบัญชีแล้วเนี่ยและยังมีตำแหน่ง ใน ระดับกลางทับต้นยังเหลือว่างอยู่อีกเนี่ย จึงจะเรียกรายงานตัวจากบัญชีผู้ผ่านการสรรหา ในตำแหน่งปลัดในระดับต้นต่อไป นั่นก็เท่ากับว่า ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะสมัครเข้ารับการสรรหา ปลัดในระดับกลางได้เนี่ยถ้าทำความเข้าใจในตรงนี้แล้วนะ ท่านถ้าหากว่าท่านมีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะรับการสรรหาเนี่ยก็ควรที่จะไปเข้ารับการสรรหาในระดับกลาง เพราะดูตามเงื่อนไขตรงนี้ ก็บอกว่า สำหรับกรณีที่มีการเรียกรายงานตัวในตำแหน่ง ปลัดในระดับกลาง ทับต้นก็เรียกว่าการเรียกรายงานตัวในตำแหน่งปลัดกลางทับต้นเนี่ย จะแต่งตั้งจากผู้ผ่านการสรรหาในตำแหน่งปลัดระดับกลางก่อน เมื่อหมดบัญชีของระดับกลางแล้วเนี่ย และยังมีตำแหน่งกลางทับต้น เหลือว่างอีกอยู่เนี่ยจึงจะเรียกในตำแหน่ง ในระดับต้นต่อไป เข้าใจตรงนี้นะครับท่านที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่เข้าใจเนี่ยท่านคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ งั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนี้เนี่ย ท่านที่มีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาในระดับกลางเนี่ยก็ควรที่จะไปเข้ารับการสรรหาในระดับกลางก่อน นะครับ สมมติว่ามีจำนวนผู้ที่จะสมัครเข้ารับการสรรหาในตำแหน่ง ปลัดในระดับกลาง มีผู้ผ่านการสรรหาอยู่สัก ในระดับกลางสมมติว่ามีผู้ผ่านการสรรหาอยู่ที่100คน สมมุตินะสมมติ100คน เขาก็จะแต่งตั้งจาก ระดับที่1ถึงที่ระดับที่8เป็นปลัดกลาง ส่วนปลัดกลางทับต้นเนี่ย สำหรับกรณีการเรียกรายงานตัวในตำแหน่งปลัดในระดับกลางทับต้นเนี่ยจะแต่งตั้งจากผู้ผ่านการสรรหาในระดับกลางก่อน นั่นหมายว่า19ท่านนี้เนี่ยอาจจะมาจากผู้ที่สอบผ่านในตำแหน่งปลัดในระดับกลาง ถ้าหากว่าหมดบัญชีนี้แล้ว จึงจะมา เรียกใน บัญชีผู้ผ่านการสรรหา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลในตำแหน่งระดับต้น มาแต่งตั้ง ต่อไปซึ่ง ใน ตรงนี้นะครับ ท่านเห็นว่า โอกาส เป็นของท่านละ ถ้าหากว่าท่านมี คุณสมบัติที่สอบระดับกลางได้ ก็ควรที่จะสอบระดับกลางแต่ทั้งนี้เนี่ยก็อยู่ที่ การตัดสินใจของท่านนะเพียงแค่รู้ชี้ให้เห็นเฉยๆนะครับว่ามันมีแบบนี้นะครับ ส่วนของเทศบาล ปลัดระดับกลางของเทศบาลเนี่ยว่างอยู่12อัตราแล้วก็รองปลัดระดับกลาง ว่างอยู่12อัตรา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาว่างอยู่ที่6อัตรา นะครับ รองปลัดระดับต้นว่างอยู่ที่1อัตราอันนี้ของเทศบาลของจังหวัดพิจิตรนะครับ ส่วน ของอบจ.ในตำแหน่ง รองปลัดในระดับสูงว่างอยู่ที่ 1 อัตรานะครับรองปลัดระดับสูงของอบจนะครับ ว่างอยู่ที่ 1 อัตรา ทีนี้ มาดู หลักสูตรในการสรรหามาดูขอบเขตในการ ทดสอบภาคความรู้ เฉพาะตำแหน่ง ในสายงานนักบริหารงานท้องถิ่น คือในตำแหน่ง รองปลัดในตำแหน่งปลัด ที่เริ่มต้นจากของอบตแล้วก็จะเทียบให้เห็นว่ามันมีส่วนที่เหมือนส่วนที่ต่างกันยังไง ในส่วนของอบตในสายงานนักบริหารงานท้องถิ่นในจังหวัดพิจิตรนะครับ 1 เริ่มต้นจากสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล 2 พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง 3. ความรับผิดทางละเมิด 4. พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ 5. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่น 6. ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือความรู้ทั่วไป ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบัน 7. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณ 8. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 9. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับปีพ.ศ. 2566 ต้องอัปเดตนะครับ 10. ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี 11. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 12. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ 13 ครับเรื่องของ PMQA อันนี้มีอยู่ 13 หัวข้อในส่วนของอบต. ส่วน ในส่วนของ เทศบาล ความแตกต่างของเทศบาลเนี่ย ในหัวข้อแรกเลยก็คือ พระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติม จากนั้นก็จะมีกรอบขอบเขตเนื้อหาที่เหมือนกันกับของอบต.จบที่การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐหรือว่า PMQA ในส่วนของอบจ.มาดูครับขอบเขตในการสรรหาของอบจ.นี่ ที่แตกต่างจาก เทศบาลแตกต่างจากอบต.เนี่ยก็คือมีพระราชบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 และที่แก้ไขเพิ่มเติม นอกนั้นก็เป็นกรอบขอบเขตเนื้อหาที่เหมือนกันกับในส่วนของ อบต.เทศบาล ก็มาจบที่ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้ในเรื่องของการพัฒนา คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐหรือว่า PMQA นี้เหมือนกัน งั้นในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบ ปลัด รองปลัด ของจังหวัดพิจิตร ท่านจะต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือทำความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาที่ เป็นไปตามหลักสูตรใหม่นี้นะครับ ก่อนหน้าท่านอาจจะคุ้นชินกับการเตรียมตัวเรื่องของการทดสอบสมรรถนะ แต่เมื่อมีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีหลักสูตรในการสรรหาที่แตกต่างไปจากเดิมเนี่ย ก็ ปรับตัวครับเพื่อที่จะให้การสรรหาในครั้งนี้เนี่ย บรรลุในสิ่งที่ท่านต้องการ นะครับ ท่านสามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อที่ติดตามความรู้ใหม่ๆสาระดีๆอย่างต่อเนื่องไปกับพี่วุฒิเพื่อน ใน ช่องนี้นะครับแล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปเจอเพื่อนๆที่จะไปเข้ารับการสรรหาในจังหวัดพิจิตร ท่านสามารถที่จะสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิเพื่อนสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ท่าน ใช้เป็นช่องทางในการติดต่อในการประสานงานในการสื่อสารพูดคุยกับเพื่อนๆที่จะไปสอบที่จังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่ท่านจะไปเจอเพื่อนๆในแต่ละตำแหน่ง ไม่ว่าท่านกำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่ง หัวหน้าสำนักปลัด ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย นะครับท่านก็ไปเจอเพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็จะไปสอบที่จังหวัดพิจิตรด้วยกันเนี่ยในกลุ่มไลน์นี้นะครับรวมไปถึงตัวอย่างคำถามตัวอย่างแนวข้อสอบท่านอยากจะให้พี่วุฒิเพื่อนพูดถึงเรื่องของตัวอย่างแนวข้อสอบในประเด็นไหนเนี่ยก็สอบถามพูดคุย ในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆสาระดีๆความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ